สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีก เช่นเคยนะครับ วันนี้ได้นำพระสมเด็จนางพญากรุวัดบรมธาตุ มาแลกเปลี่ยน ประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ เป็นพระที่มีอายุ 300 กว่าปีนะครับเพื่อนๆ หนักหน่วงนิ่มมือแน่นแกร่งนะครับเพื่อนๆ องค์นี้เป็นพิมพ์เข่าตรงนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เรียกว่าเป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับ พ่อใหญ่มหาเพิ่งแกะออกจาก กรอบนะครับ เรียกว่าสีผิวมะขามเปียกนะครับเพื่อนๆ นี่แหละที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า สีผิวออกมะขามเปียกนะครับ คือแดงอมชมพูระเรื่อนะครับเนี่ย เราจะเห็นแร่เม็ดมะขามเรียกว่า หินเม็ดพระธาตุหรือเราเรียกว่าก้อนกรวดนะครับเพราะเป็นดินภูเขานะครับ ที่ท่านนำมา ทำก่อรูปขึ้นในสมัยนั้นแล้วก็ แจกจ่ายให้ ทหารติดตัวไปออกรบโดยมีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้นำศึกนะครับ ที่ท่าน ทำ พระสมเด็จนางพญานี้ขึ้นมาก็เพื่อระลึกถึงคุณงามความดีสมเด็จ พระพี่นาง สุพรรณกัลยาที่เป็นเฉลยศึกอยู่ที่พม่า เมื่อครั้งสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประกาศเอกราชแล้ว ครั้งหนึ่งพม่ายกทัพมารุกราน ท่านก็ดำริกับ คณะสงฆ์ผู้เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธในสมัยนั้นว่าจะมีสิ่งใดพอที่จะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวให้กับทหาร ก็เลยสร้างพระองค์เล็กๆติดตัวสวยงามอ่อนพริ้วเหมือนสุภาพสตรีนะครับจึงได้ชื่อว่าสมเด็จนางพญาตั้งแต่บัดนั้นนะครับ ติดตัวไปรบ ปรากฏว่าโดนยิงโดนแทงก็ไม่เข้านะครับเพื่อนๆจนพม่าเรียกว่าทหารผีนะครับ เรียกทหารไทยว่าทหารผีในสมัยนั้นนะครับเป็นที่เลื่องลือ พอมาถึง บ้านแล้วมาถึงวังแล้วชาวบ้านในยุคนั้นเขาไม่นิยมเก็บผ้าไว้ที่บ้านก็นำมาคืนที่กรุวัดบรมธาตุ เก็บไว้ในเจดีย์บ้างเก็บไว้ในเจดีย์กลางทุ่งนาบ้างนะครับ เก็บไว้ที่เจดีย์วัดนางพญาบ้าง ครับสมัยก่อนวัดนางพญากับวัด ราชบูรณะนี้เป็นวัดเดียวกันนะครับเพื่อนๆเรียกว่าศาลาลายหรือว่า ศาลาเป็นที่หอฉันของพระในสมัยนั้นก็คือ วัดนางพญานะครับแต่เนื่องจากว่า ในการต่อมามีถนนตัดผ่านก็เลยแยกเป็น2วัด ในปัจจุบันนี้นะครับจึงเรียกว่ากรุวัดนางพญา แล้วก็กรุวัดบรมธาตุนะครับหรือกรุวัดราชบูรณะนะครับ องค์นี้เรียกว่าผ่านการใช้มานะครับสีออกเป็นมะขามเปียกนะครับแดงอมชมพูเลยนะครับเพื่อนๆองค์นี้พ่อใหญ่มหานี้เป็นองค์ประจำกายอยู่หลายปีนะครับองค์นี้ ลักษณะเนี่ยท่านองค์นี้มีหน้ามีตานะครับเพื่อนๆเนี่ย มีลักษณะมี ตาทั้งสองข้างนะครับแล้วก็มีจมูกแล้วก็มีปากเลือนลางนะครับเนี่ย เห็นหน้าลำไรนะครับ ลักษณะเกศนี้จดที่ ปลายเลยนะครับนี่เหมือนเกศบัวตูมนะครับเหมือนหัวปีกล้วยนะครับเพื่อนๆนี่ แล้วเราก็จะเห็นเนี่ยพระเกศามนเลยนะครับพระพักอวบอิ่มใหญ่นะครับ แล้ว หูทั้งสองข้างยาวจดบ่านะครับนี่ หูนี้จะคนละส่วนกันกับพระเกศนะครับนี่เพื่อนถ้าดูดีๆนะครับนี่ พระเกศจะจดลงตรงนี้หูก็จะยาวจดบ่านะครับ เส้นสังฆาตินะครับจะมี2ลักษณะนะครับองค์นี้ลัดรูปนะครับ สังฆาติลัดรูปเราจะเห็นนะเป็นท้องเลยนะครับนี่สวยงามนะครับนี่ พระอุระผึ่งผาย แต่ถ้าอีกพิมพ์หนึ่งนะครับเนี่ยพิมพ์หนึ่งนี้ สังฆาติเนี่ยจะอวบนูนใหญ่พาดตรงลงมาเลยนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์สังฆาติลัดรูปนะครับนี่ เราจะเห็นท้องเนี่ย นูนใหญ่สวยงามนะครับลักษณะสามเหลี่ยมตรงกลาง เราก็จะเห็นเส้นลูกอวบจีวรเนี่ย เข้ามาที่ซอกรักแร้นะครับนี่ เข้ามาแล้วทะลุหายไปเลยนะครับเพื่อนๆแปลกมหัศจรรย์นะครับเนี่ย ทะลุเข้ามาแล้วหายไปเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่แขนทั้งสองข้างนี้จะอวบนูนใหญ่นะครับเหมือนแขนมนุษย์จริงๆนะครับ เพื่อนๆดูนะครับนี่ แขนทั้งสองข้างนี้จะอวบนูนใหญ่นะครับ ลักษณะแขนด้านซ้ายเราขวาของพระเนี่ยจะพาดนะครับจะพาดลงมา แล้วก็จะ เลยเข่าไปนะครับแขนตกเข่านะครับ เรียกว่าปางมารวิชัยนะครับ ถ้าเราดูด้านข้างอย่างนี้นะครับแขนเนี่ยจะลักษณะพาด ที่หัวเข่านะครับเพื่อนๆนี่ พาดข้ามเข่าลงมานะครับวางไว้ที่เข่า ด้านซ้ายเราขวาองค์พระนะครับนี่ แล้วเราก็จะเห็น เรียกว่าแร่นะครับแร่เม็ดมะขามนะครับนี่ เป็นดอกๆเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมครับดูคลาสสิกนะครับสวยงาม เราจะเห็นลักษณะฝ่ามือที่ตกเข่าลงมานะครับนี่ตรงนี้นะครับ สวยงามนะครับองค์นี้ ดูขอบข้างนะครับ ขอบข้างนี่เป็นลักษณะป่าจากข้างบนลงล่างนะครับเพื่อนๆเฉียงลงมาอย่างนี้นะครับ เราเห็นนี่คือเม็ดพระธาตุนะครับ เม็ดพระธาตุนี่เหมือนกับหินใสเหมือนแก้วเลยนะครับเพื่อนๆหรือก้อนกรวดในสมัยนั้นนะครับเราเรียกปัจจุบันว่าเม็ดพระธาตุนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆ1เม็ดนะครับนี่ แล้วก็จะเห็นแร่เม็ดมะขามเม็ดแดงๆนะครับเม็ดแดงๆเป็นจ้ำๆติดที่องค์พระเห็นไหมครับนี่ ดูความ หนึกนุ่มฉ่ำนะครับ เพื่อนๆดูสิครับนี่แร่เม็ดมะขามเป็นเม็ดๆเลยนะครับเนี่ย ติดที่องค์พระนะครับลักษณะป่าเฉียงลงมา เรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้มีรอยนิ้วมือนะครับต้องมีนะครับ มีมากมีน้อยต้องมีรอยนิ้วมือปรากฏนะครับเพื่อนๆนี่ เราก็จะเห็นเป็นลักษณะ เม็ดแร่นะครับเม็ดแดงๆเม็ดเล็กๆเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่คลาสสิกนะครับองค์นี้ เห็นแล้วสวยงาม ทำให้เรามี กำลังกายกำลังใจนะครับอายุ400กว่าปีนะครับ ทำมาค้าขาย เจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขสมบูรณ์พูนสุขนะครับเมตตามหานิยม เพื่อนๆดูด้านหลังนะครับ กลับมาดูด้านข้างอีกรอบหนึ่ง ทีนี้เรา ลองพลิกหน้าพลิกหลังดูนะครับเพื่อนๆดูองค์นี้นะครับเป็นไงบ้างครับ สวยไหมครับเนี่ย เรียกว่าสีเหมือนมะขามเปียกนะครับเพื่อนๆเนี่ยที่ครูบาอาจารย์ท่านบอก พระที่ผ่านการใช้มาเนี่ย สีท่านจะออกเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเป็นพระแท้นะครับ สีมะขามเปียกนี่เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆดูลักษณะพระพักตร์สิครับอวบนูนใหญ่มีหน้ามีตานะครับมอง เราเห็นเกศนะครับ เห็นเกศเห็นพระเกศานะครับเห็นพระพักตร์ ชัดเจนนะครับเพื่อนๆเนี่ย ถ้าเราดู ด้วยความสุขุมคัมภีรภาพนะครับเนี่ย เกศนี่สะบัดพลิ้วนะครับเป็นเปลวเพลิงเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย เราเห็นรอยยุบรอยแยกนะครับนี่สะบัดพลิ้วเหมือนกลีบบัวตูมนะครับเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมครับนี่ สะบัดพลิ้วเหมือนกลีบบัวตูมเลยนะครับ เป็นเปลวเพลิงเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย สุดยอดเลยนะครับแล้วก็พระเกศา แล้วก็พระพักตร์อวบอิ่มใหญ่เห็นไหมครับนี่ สวยงามนะครับแล้วเราเห็นพระอุระซอกรักแร้เป็นไงครับเพื่อนๆเนี่ย เส้นสังฆาติเข้ารูปนะครับ แล้วก็ใบหูทิ้งยาวมาที่ ไหล่ตรงกับชายจีวรพาดยาวลงมาเห็นไหมครับเพื่อนๆ เราจะเห็นเส้นแซมเข่าอีกด้านหนึ่งเลือนลางตรงนี้นะครับไม่ชัดเจนแต่เลือนลางแต่ก็มีนะครับ ของแท้ก็แบบนี้แหละครับจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับเลือนลาง แล้วก็จะเห็นเส้นชายจีวรบางๆตรงนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยต้องมีนะครับ พิมพ์เข่าตรงเนี่ย หรือพิมพ์เข่าโค้งก็เห็นนะครับเนี่ย เส้นชายจีวรตรงนี้นะครับเลือนลางตรงนี้นะครับต้องมีเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย ตรงที่พ่อใหญ่มหาเอาไม้ชี้ตรงนี้นะครับ ต้องมีนะครับเนี่ยเพื่อนๆสังเกตได้ ต้องมีชัดบ้างหนาบ้างบางบ้างแต่ต้องมี เห็นไหมครับเนี่ยมองดูนี่เหมือน สีมะขามเปียกเลยนะครับ แล้วแร่เม็ดมะขามผุดขึ้นแดงเป็นจ้ำๆคลาสสิกนะครับถ้าดูอย่างเงี้ย เป็นไงครับเพื่อนๆ ถ้าเราเห็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเห็นลักษณะอย่างนี้เพื่อนๆนี้จับเลยนะครับ เนื้อเขาจะหนึกนุ่มไม่กระด้างตานะครับไม่หยาบตาดูแล้วฉ่ำ ดูแล้วนวลตานะครับเพื่อนๆดูแล้วไม่น่าเบื่อถูกต้องไหมครับเนี่ย เห็นเราดูอย่างเงี้ยนะครับดูรอยยุบรอยแยกเห็นเขาสิครับ รอยยุบรอยแยกดูแล้วมันไม่เบื่อตาถูกต้องไหมครับเพื่อนๆเราดูด้านข้างอย่างนี้นะครับ ดูแล้วมันฉ่ำ ดูแล้วมันหนึกนุ่มเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย นี่คือสมเด็จนางพญาเห็นไหมครับ มีแล้วเนี่ยเมตตามหานิยมนะครับ ถ้า ผู้อำนวยการหญิงอธิบดีหญิงปลัดหญิงผู้ว่าหญิงรัฐมนตรีหญิง ผู้บริหาร ที่เป็นผู้หญิงนะครับ หรือ คนที่ ทำมาค้าขายนักธุรกิจเนี่ยที่เป็นผู้บริหารที่เป็นผู้หญิงนะครับ สมควรมี สมเด็จนางพญานะครับพ่อใหญ่มหาแนะนำนะครับ ถ้าผู้หญิงท่านใดฟังคลิปนี้นะครับ ถ้าท่านรู้ตัวว่าท่านเป็นผู้หญิงเป็นผู้บริหารเนี่ยระดับไหนก็ตามเนี่ย ท่านสมควรมีสมเด็จนางพญาติดตัวนะครับ เพราะว่า จะทำให้ผู้คนนี้ เกรงกลัวเกรงขาม จะพูดจะจาเจรจาพาที ประชุมสัมมนา ทำอะไรที่ไหนนี่ท่านมักจะ ทำได้ดีนะครับมีผู้คนเห็นด้วยสนับสนุน นะครับเพื่อนๆดูขอบล่างสิครับเป็นไงครับ สวยไหมครับเนี่ย สวยนะครับนี่ งามนะครับ พ่อใหญ่มหาจับองค์นี้ไม่อยากวางนะครับเพื่อนๆดูสิครับนี่ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจองค์นี้ก็ ติดต่อได้เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยดูแล้ว มองเห็นหน้าเรืองรางนะครับนี่เพื่อนๆนี่ ติดต่อได้เลยนะครับ พ่อใหญ่มหามี อยู่3องค์นะครับ สมเด็จนางพญาเนี่ย มีหน้ามีตานะครับเนี่ยมีลักษณะหน้านะครับ นี่คือตาทั้งสองข้างแล้วก็จมูกแล้วก็ปากนะครับ องค์นี้เวลาถ่ายรูปมาเนี่ยเห็นหน้าตานะครับเห็นหน้าตาชัดเจนนะครับแต่ดู เขาดู ใส่แสงไฟเหมือนหน้าเหมือนตาเหมือนจมูกปากลำไรนะครับเห็นลำไร แต่เวลาถ่ายรูปมาเนี่ย มีตาเห็นตาเห็นจมูกเห็นปากค่อนข้างชัดเจนนะครับเพื่อนๆองค์นี้ ชัดเจนสวยงามนะครับ เรียกว่าสี มะขามเปียกนะครับเพื่อนๆเนี่ย คลาสสิกมากนะครับองค์นี้ จับแล้วไม่อยากปล่อยนะครับเพื่อนๆองค์นี้ เราดูด้วยกันไปช้าๆนะครับ ดูความงามที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ ดูความงามที่ลงตัว ดูความงามที่เป็นของเฉพาะตัวนะครับ สุภาพสตรีท่านใดเป็นผู้บริหารนี่สมควรมีไว้สักองค์นะครับ จะใส่กรอบทองฝังเพชรแขวนคอก็ได้หรือใส่ ลูกบิดติดที่หน้าอกกระเป๋าเสื้อสูท เสื้อทำงานด้านในก็ได้ไม่มีใครเห็นนะครับเนี่ย มีแล้วนี่มั่นอกมั่นใจนะครับเกินร้อย เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงครับถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ